สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิราพรชอบมี พยาบาลวิชาชีพประจำหอผู้ป่วยพิเศษยุงทองสี่ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสอนวิธีการอาบน้ำให้ลูกน้อยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ในการอาบน้ำให้ลูกน้อย เราจะต้องทำการจัดเตรียมสถานที่นะคะ สถานที่จะต้องไม่มีลมโกรก ปิดแอร์ ปิดพัดลมให้เรียบร้อยนะคะ ลำดับขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือการจัดเตรียมอุปกรณ์นะคะ ได้แก่นะคะ กะละมังสองใบนะคะ ใบแรกไว้สำหรับสระผมนะคะ ใบที่สองไว้สำหรับอาบน้ำนะคะ และอุปกรณ์ชิ้นถัดไปนะคะ ก็คือสบู่เหลวนะคะ สบู่เหลวเอาไว้สำหรับอาบน้ำและสระผมนะคะ เบบี้ออยล์นะคะ เบบี้ออยล์ไว้สำหรับทาตัวลูกน้อยนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ อุปกรณ์ชิ้นถัดไปนะคะ คือแป้งนะคะ แป้งจะทาหรือว่าไม่ทาก็ได้ค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสำลีนะคะ สำลีเนี่ยเอาไว้สำหรับเช็ดตาและเช็ดสะดือนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์นะคะ ไว้สำหรับเช็ดสะดือนะคะ น้ำเกลือนะคะ หรือว่าเป็นน้ำต้มสุกก็ได้ค่ะ ไว้สำหรับเช็ดตานะคะ หวีนะคะ ไว้สำหรับหวีผมให้ลูกน้อยค่ะ และอุปกรณ์ที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือชุดของลูกน้อยนะคะ ไว้สำหรับแต่งตัวให้ลูกน้อยเมื่ออาบน้ำเสร็จค่ะ ค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ วิธีการเทสน้ำนะคะ เราจะใช้บริเวณหลังมือนะคะ หรือว่าข้อศอกในการเทสน้ำอุ่น น้ำจะต้องไม่ร้อนจนเกินไป หรือว่าเย็นจนเกินไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็สามารถอาบน้ำให้ลูกน้อยได้เลยค่ะ
โดยเริ่มแรกพาลูกน้อยมาวางไว้บนผ้าปู แล้วก็ทำการห่อตัวให้แน่น หลังจากนั้นเราจะทำการสระผมก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะคะ วิธีการสระผมให้ใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้ปิดที่หูน้องไว้ เพื่อไม่ให้น้ำเข้าหูนะคะ หลังจากสระผมเสร็จแล้วก็พาลูกน้อยมาวางบนผ้าปูเหมือนเดิม แล้วก็ทำการเช็ดศีรษะให้สะอาดและแห้ง หลังจากที่เราเช็ดศีรษะลูกน้อยแห้งแล้ว ต่อไปเราจะทำการอาบตัวลูกน้อยได้เลยค่ะ การอาบตัวลูกน้อยเราจะถอดผ้าที่ห่อตัวลูกน้อยออกนะคะ แล้วก็อุ้มไปที่กะละมังที่เตรียมน้ำไว้พร้อมแล้วได้เลยค่ะ วิธีการจับลูกน้อยเวลาลงกะละมังอาบน้ำ ให้ใช้นิ้วหัวแม่โป้งและนิ้วชี้สอดเข้าไปใต้รักแร้ เพื่อไม่ให้ลูกน้อยหลุดมือระหว่างอาบน้ำ ชโลมสบู่เหลวไปที่ตัวลูกน้อยให้ทั่วและค่อยๆถูอย่างนุ่มนวล โดยถูจากบริเวณด้านหน้าลำตัวก่อน หลังจากทำความสะอาดบริเวณร่างกายด้านหน้าเสร็จแล้ว ให้ทำความสะอาดด้านหลัง วิธีการจับหลังลูกน้อยเหมือนเดิมเลยค่ะ ใช้หัวแม่โป้งและนิ้วชี้สอดเข้าไปใต้รักแร้ แต่ครั้งนี้จะทำการสลับมือคนละข้างกันนะคะ หลังจากอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เช็ดตัวลูกน้อยให้แห้ง และใช้สำลีชุบน้ำต้มสุกหรือน้ำเกลือที่เราเตรียมไว้สำหรับเช็ดตา วิธีการเช็ดตาให้เช็ดจากหัวตาไปยังหางตานะคะ เช็ดตาเสร็จแล้วก็ต่อด้วยการเช็ดสะดือ โดยใช้สำลีที่มี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ไปเช็ดที่สะดือ สะดือของลูกน้อยจะค่อยๆหลุดออกไป ในระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ในการอาบน้ำทุกครั้งให้คุณแม่สังเกตที่สะดือทุกครั้งนะคะ ถ้าสะดือมีบวมแดงหรือมีสิ่งผิดปกติเช่น น้ำเหลือง ซึมบริเวณสะดือให้รีบพาลูกน้อยไปพบแพทย์ เพราะอาจเกิดการติดเชื้อได้ค่ะ หลังจากเช็ดสะดือเสร็จ หวีผมให้ลูกน้อย และทาแป้งบนลำตัวให้ลูกน้อยได้เลยนะคะ การทาแป้งห้ามสลัดแป้งลงบนตัวลูกน้อยนะคะ เพราะฝุ่นผงอาจเข้าตาและจมูกทำให้ระคายเคืองได้ คุณแม่ท่านไหนจะใช้เป็นออยล์ก็ได้ค่ะ และสุดท้ายใส่เสื้อผ้าและห่อตัวให้ลูกน้อยก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ
เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นวิธีการอาบน้ำให้ลูกน้อยแล้วค่ะ